เอาลงบนก่อน ทีนี้จะช่วยดัน ยอดซับให้ถึงหมื่น ลุงนงมา มาแล้วมาแล้ว สวัสดีสวัสดีมาลงบนมาเลยลงบนมาเลย มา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  สวัสดีครับทุกท่าน มาให้กำลังใจคุณ ไม่ลองก็ไม่รู้ เราต้องขอบคุณพี่อยู่ ถ้าลมบนมาและช่วยดัน ดัน ยอดซับ ให้ได้เยอะๆเนาะตอนนี้เจ็ดพันกว่า เราก็จะ ทดสอบ ดูว่าพี่ยูจะช่วยจริงหรือเปล่า พรุ่งนี้ก็จะ ไลฟ์แบบนี้แหละ แบบแนวตั้งเนาะ จะเก็บยอดซับให้ถึงหมื่น พรุ่งนี้เราจะปล่อย จะปล่อยคลิป ให้หมดเนาะ คลิปไป ที่ค้างไว้ยังไม่ได้เป็นตัวเอส ปล่อยให้หมดเลย เจ็ดมาแล้วบนบนเจ็ด มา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 ลงบนมาเออมาเลยลงบน สิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบเอ็ด นี่ใครมาอีกใครนะสวัสดีครับ ตอง พง ผู้ใดน้อย ตองพง ไปหายไปไหนมาเนาะ ไม่เห็นหน้าเห็นตา ต้องต้องต้อง สวัสดีครับคุณพ่อ สวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อกี้ก็ เก็บเหรียญแล้ว เก็บเหรียญบุญหลงแล้ว มีสองช่องแล้วตอนนี้ ขอบคุณครับผม สี่สิบสามแล้วลงบนสี่สิบสาม สี่สาม มาแล้วมาแล้วลงบนมาแล้ว อันนี้เราไม่ได้สร้างรายได้ด้วย หรือไม่เราอาจจะต้องไปเปิดที่หลังก็ได้ ใช่ไหม ไปเปิดสร้างทีหลังก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องเอาหน้าไลฟ์ ใช่ไหม ลงบนสิบ ห้าสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ด นี่ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดก็ไม่ใช่น้อยเด้อที่อยู่ด้านให้ สามหก โอ้โห มาแล้วมาแล้ว สามสิบหก เทคนิค ถ้าเราไลฟ์สด อย่างนี้ ถ้ายอดซับก็มา แล้วเราไปเปิดที่หลัง เพราะทุกตัวที่เราเปิดที่หลังเราหมด เปิดตัวเองอ่ะ ไม่ได้เห็นหน้าพ่อ ก่อนนอน หลายวันเลย <laughs> ไม่ได้ใส่เสื้อไม่ให้เห็นเลย ไม่ได้ใส่เสื้อ เห็นไม่ได้ มาแล้วบนมาแล้วสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดเพื่อน สี่สิบเจ็ด เก้า เก้า ห้าเจ็ด เก้า นี่ช่องบุญหลง ช่องลุงโนกับบุญหลงผ่านแล้วนะ ต้อง ต้องต้อง ผ่านสร้างรายได้วันนี้ เราก็มาสร้างรายได้แล้วเราก็จะปิด เปิดสร้างรายได้เจ็ดเดือนแล้ว เสียดายเราไม่ได้ทำคู่เลย ทำแบบไทยชนเอฟซีด้วยกัน ทำได้กันมาก็โตกันเลย ไว้ ห้าสิบเจ็ดแล้วตอนนี้ห้าสิบเจ็ด โอ้ ถึงร้อยไหมเนี่ย เราจะขอทำเป็นเหมือนทำคลิป ไลฟ์สดแบบสั้นๆ เผื่อว่ามีคนชม ให้ชมบุญหลงนอน หลงนอนอยู่ กินข้าวยังหลง หลง กินข้าวยัง ฮะ <laughs> กินข้าวยังลูก ฮะ กินแล้วเหรอ ลูกมานอนนี่ นี่นอนตรงนี้ลูกมา เร็ว ลุก ยังอีก ลุก นอนนี่เออนอนที่มาเออนอนไป ลุกต้องลุก นะแล้ว นอนเฉยๆจะดิ้นทำไม สองสาม ที่นอนกว้างสบาย โอ้โห ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า ลุ้นลงบนดีกว่าเรา เดี๋ยวเวลาเราลงก็ไปอยู่ฮอร์โมนมาเราก็ไปปล่อย ตัวเอ็ดออกมาใครจะดูก็ว่าไปทีนั้น สิบนาที หายไปไม่เห็นตามหาใครเลยเนาะเงียบไปเลย ไม่ได้สนใจไม่ได้ตั้งใจเลยใช่ไหม ไม่มีเวลาบ้างเลย ที่จะทำช่องต้อง ต้อง คิดให้รอบคอบไตร่ตรองให้ดี ไม่ใช่เป็นเรื่องเล่น ทำช่อง YouTube อะ ถ้าไม่ทำเราก็คอมเมนต์เล่น เล่นกัน สนุก ไม่เครียด หาจับมือกับเพื่อนๆเราเป็นสายดันเขาเรียกสายดัน ไปช่องใครเราก็ไปจับมือช่องนั้น ก็เรียกว่าสายดัน <coughs> อะไร แมว แมววิ่งบนหลังคา ลองไปดูไหม มีไหม อ่าให้มันมาดูแมว แมวมันเข้ามาไม่ได้แล้วนี่ มันซื้อตะแกรงมาใส่ ฝนจะตกเลย ฝนตกปล่อยๆ ฝนจะตกปล่อยๆดินดินฝนตกดินดิน ไม่มีมา ไม่ไปมาแล้ว มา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  เข้าบ้านเข้าบ้าน เร็ว มา ลง มาไปไหนหมด เข้าบ้าน เออ เข้าบ้านเออ เออ แมวแมวเมียวเมียว นอนตรงนั้นก็ได้ มีคนลง จาก ขอนแก่น หมดเวลา ห้านาที ครับคุณพ่อ สวัสดีครับ แล้ว เวลามาไลฟ์สดไม่มีคนดูก็อย่างนี้ก็ไม่มีเรื่องพูด ยกเว้นว่า เอฟ ซี ทุกคนคอมเมนต์มาถามเรื่องอะไรบ้าง ทำอย่างไรมี การทำคลิปแบบไหน ถ้าเราจะทำช่องจริงๆเราต้อง ทำเป็นคลิปช็อต แนะนำคลิปช็อตสิบห้านาที นะครับเหมือนช่องบุญหลงอ่ะลงคลิปช็อตไปคนดูเยอะ คลิปหมื่นสองหมื่นก็มีเป็นแสนก็มี มี ก็เลยยอดซับมันเพิ่มขึ้นเยอะ ตอนมีคนติดตามหกคนแล้วเนี่ย มีแค่หกคน ไม่ลงคลิปลงอะไรเลย แล้วใครก็จะตามก็ไม่ได้ตั้งใจและไม่สนใจตามเนาะ เนี่ยคลิปนี้คนดูตั้งร้อยสิบสามคน คลิปทำอะไรเนี่ย คนดูทั้ง เนี่ย หนึ่งร้อยสิบสาม เล่นกีตาร์ก็เป็น สนใจ คือเราไม่สนใจเองไง ถ้าสนใจมันก็ได้ โอเคครับ ลมบนของเราก็ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวเราลงไปดีกว่า แปด ยี่สิบนาทีเหมือนเดิม เดี๋ยวเราก็จะ พอ เราลงก็จะไปเปิด สร้างรายได้ สิบแปด สิบเก้านาที โอ้กินข้าวเสร็จก็อึดอัดเหมือนกันเนาะ กินเยอะเกิน เป็น <coughs> เริ่มทำงาน เพื่อ เห็น ครับผม จิตใจอาวรณ์ คืนก่อนแม่นั้น ลำเพ็ญ ที่เคย เคย เป็นแม่เป็นน้อง บ่เคยได้เห็น มาแล้วมาแล้วยี่สิบนาทีแล้วจะลงแล้วยี่สิบเอ็ดล้านดวงใจ นะครับผมก็ขอบคุณมากมายครับผม มาด้วยกันห้าท่าน กดไลค์ ก็ตอนนี้เราก็จะลงแล้วครับเหนื่อยนะพักผ่อนนะครับผม ขอบคุณครับ น้องตอง ไป ยี่สิบนาทีก่อนสำหรับไลฟ์นี้ ครับผม ทดสอบทดสอบพี่ยูบอกทดสอบ จะนอน อันนี้นอนนิดเดียวเองนี่ อ้าวน้องเล็กมาอีก บุญหลงจะลองเก็บ ไม่ไม่ไม่ได้สร้างรายได้อะไรเนี่ย ช่องไหนอีกมาช่อง ไหนอีก อ้าวจะลงแล้วลงแล้ว โอเคโอเค ช่อง ลุงนงบุญหลงนี่แหละโอ้ยสามสิบสี่ ว่าจะลงแล้วเนี่ยน้องเล็กมาอีก สามสิบสี่ล้านดวงใจทดเวลาให้เดี๋ยวทดเวลาบาดเจ็บให้หน่อย พี่น้องพี่น้องสวัสดีสวัสดี จากน้องเล็ก น้อยใจ เดี๋ยวคืนนี้เจอกัน โอเคครับบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย ยี่สิบนาทีแล้ว ยี่สิบนาทีพอ ทดสอบ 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 เสียงชัดดีเปล่า ทดสอบ โอเคครับ สวัสดีครับ หลับฝันดีทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ